ทำงานมาตรา สามสิบสาม สิบหก ปี ลาออกเข้ามาตรา สามสิบเก้า ส่ง ห้า ปี อยากทราบว่าได้บำเหน็จหรือบำนาญคะ มาตอบคำถามนี้กัน ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนครับว่ามาตรา สามสิบสาม คือเราส่งเมื่อเราเป็นพนักงาน แต่หลังจากลาออกปุ๊บ และเรายื่นเป็นผู้ประกันตนเองนะครับ เราจะเรียกว่ามาตรา สามสิบเก้า ทีนี้กรณีชราภาพนะครับ จะได้รับเงินคืนกลับไปเนี่ยต้องผ่านสามเงื่อนไขนี้คือ หนึ่ง อายุต้องครบ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ สอง ต้องลาออกจากการผู้ประกันตน และ สาม ถ้าเกิดเราส่งเงินสมทบไปน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เขาจะให้เรามาเป็นบำเหน็จหรือเงินก้อน แต่ถ้าเกิดเราส่งมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เขาจะให้เรามาเป็นเงินบำนาญหรือเงินรายเดือน วิธีการคำนวณเงินบำนาญนะครับ จะเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ขีดเส้นใต้ตรงนี้ครับ คำว่าค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย เพราะว่าเคสนี้คือส่งมาตรา สามสิบเก้า ใน ห้า ปีสุดท้ายพอดีเลย เงื่อนไขบอกไว้แบบนี้ครับว่าการคำนวณเงินบำนาญกรณีชราภาพจะใช้ค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายจากค่าจ้างในการคำนวณ ทั้งนี้ขณะที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และสิ้นสุดความผู้ประกันตนจะใช้ฐาน สี่พันแปดร้อย บาท ไม่ใช่ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดเราส่งในมาตรา สามสิบเก้า ซึ่งอาจเป็นเหตุให้ได้รับเงินบำนาญชราภาพต่อเดือนลดลงแก๊ปตีเป็นภาพง่ายๆอย่างนี้ครับว่าก่อนหน้า หกสิบ เดือนสุดท้ายนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะส่งมาเท่าไหร่ขอให้ส่งมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ยจะ สามสิบสาม หรือ สามสิบเก้า ก็ได้ไม่เป็นไรจะได้บำนาญและในช่วง ห้า ปีสุดท้ายหรือว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดคุณส่งมาตรา สามสิบสาม จะคิดที่ฐาน หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ แต่ถ้าเกิดคุณส่งในมาตรา สามสิบเก้า ก็คือเป็นผู้ประกันตนเอง จะคิดที่ฐาน สี่พันแปดร้อย บาทนะครับตรงนี้แหละทำให้เงินบำนาญเราลดลงต่อเดือนทีนี้กลับมาตอบคำถามนะครับว่าทำงานมาส่งมาตรา สามสิบสาม มา สิบหก ปี แล้วก็ลาออกมาส่งมาตรา สามสิบเก้า อีก ห้า ปี อยากทราบว่าจะได้รับบำเหน็จหรือบำนาญ ถ้าเกิดคุณพี่ส่งครบ สิบสอง เดือนทุกปีเลย แปลว่า สิบหกบวกห้า ปีที่ส่งมาทั้งหมดเนี่ยรวมกันใน ยี่สิบเอ็ด ปีเนี้ยก็คือ สองร้อยห้าสิบสอง เดือน เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้ว แปลว่าคุณพี่ได้บำนาญแน่ๆครับ และได้บำนาญที่คิดจากฐาน สี่พันแปดร้อย บาท แต่ถ้าเกิดในทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ปีเนี้ยรวมกันแล้วบางเดือนส่งบ้าง บางเดือนไม่ส่งบ้าง ลองกลับไปนับดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดรวมกันแล้วเนี่ยดันน้อยกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน คุณพี่จะได้เป็นบำเหน็จครับ ใครมีคำถามพิมพ์ทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้เลย และถ้าเกิดชอบคลิปดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดหัวใจ อย่าลืมกดแชร์ให้กับด้วย และข้อมูลทั้งหมดของประกันสังคมสามารถเข้าไปดูได้ที่ ไลน์ แอท เอส เอส โอ ไทย ไปตามดูข้อมูลของตัวเองได้ครับ